ในส่วนของกรุงไทยนะครับ ปีนี้มาด้วยคอนเซปต์นี่เลยครับ Alive อิสระทางการเงินที่ยั่งยืนเพื่อตอบโจทย์ในทุกๆด้าน Product ที่นำเสนอเป็นพิเศษสำหรับปีนี้เลยนะครับ ไฮไลท์คือในกลุ่มของบ้านครับ ไม่ว่าจะเป็นบ้านแลกเงิน สินเชื่อเพื่อซื้อบ้าน ปลูกสร้างบ้าน รีไฟแนนซ์ หรือแม้แต่ที่เรามีบ้านอยู่แล้วอยากจะได้เงินเพิ่มเติมเพื่อนำไปใช้ในวัตถุประสงค์ส่วนตัวด้วยเงื่อนไขสุดพิเศษครับ นอกจากบ้านนะครับ เรายังมีเรื่องของ wealth เพื่อตอบโจทย์ wealth ในทุกๆด้านของพี่น้องประชาชน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการลงทุนทองคำด้วย Gold Wallet สุดพิเศษจากกรุงไทย กองทุนเรื่องลดหย่อนภาษี การออมประกันชีวิตประกันภัยเรามีมาครบทุกสิ่งอย่างเลยครับ อยากเชิญจริงๆ เพราะว่าในเรื่องของเงื่อนไขสุดพิเศษ รวมถึงพนักงานทุกท่านที่มาเพื่อให้คำปรึกษาคำแนะนำที่ดีๆกับพี่น้องชาวเชียงใหม่แล้วก็ชาวภาคเหนือทุกท่านพร้อมกันเลยครับ ขอบคุณครับ